สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
สัพพะเปิดรับนักเรียนมีแต่คนภาคเพียรอยากเข้าไอเราก็เป็นครูสาวจะกล่าวถึงวันสมัครนักเรียนที่จบม สาม แล้วใครที่จบป หก ยกพวกมีที่เรียนหรือยังนั่งฟังข้อมูลสักนิดห้องเรียนปกติเปิดอยู่แปดห้องเรียนดูทั่วไปไม่เครียดไม่ชาห้องเรียนพิเศษมีอยู่สี่ นักเรียนครูเทเอง สัพพะเปิดรับนักเรียนมีแต่คนภาคเพียรอยากเข้าไอเราก็เป็นครูสาวจะกล่าวถึงวันสมัครนักเรียนที่จบม สาม แล้วใครที่จบป หก ยกพวกมีที่เรียนหรือยังนั่งฟังข้อมูลสักนิดห้องเรียนปกติเปิดอยู่แปดห้องเรียนดูทั่วไปไม่เครียดไม่ชาห้องเรียนพิเศษมีอยู่สี่ห้องต้องแยกดูนะม หนึ่งม สี่ถ้าใครที่ปังมาสมัครตรงที่ความสามารถพิเศษต้องสุดจะบอกให้ว่าไปกดติดตามเพจงานรับนักเรียนไปกดกันซักกระทั่งสัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่โรงเรียนที่อยู่แม่สอดในสัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่ ฮันแน่จะมาสมัครใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะคะโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ม หนึ่ง และก็ม สี่ ค่ะใครนะคะที่ฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วไม่เข้าใจนะคะสามารถพิมพ์ใน Facebook ได้ว่างานรับนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคมจะมีข้อมูลต่างๆนานาให้เราได้ดูกันเลยค่ะหรือใครอยู่บริเวณนี้นะคะอยากเข้ามาถามโดยตรงที่โรงเรียนเลยสามารถมากันได้ที่นี่เลยค่ะห้องวิชาการจะมีคุณครูใจดีเจ้าหน้าที่ใจดีนะคะให้ข้อมูลคุณอยู่ค่ะยังไงมาสมัครกันเยอะๆนะคะโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะได้มาเจอครูเทศสุดปังอลังการยั่วเวอร์ค่ะมาสมัครกันเยอะนะคะเด็กๆ นักเรียนครูเทเอง สัพพะเปิดรับนักเรียนมีแต่คนภาคเพียรอยากเข้าไอเราก็เป็นครูสาวจะกล่าวถึงวันสมัครนักเรียนที่จบม สาม แล้วใครที่จบป หก ยกพวกมีที่เรียนหรือยังนั่งฟังข้อมูลสักนิดห้องเรียนปกติเปิดอยู่แปดห้องเรียนดูทั่วไปไม่เครียดไม่ชาห้องเรียนพิเศษมีอยู่สี่ห้องต้องแยกดูนะม หนึ่งม สี่ถ้าใครที่ปังมาสมัครตรงที่ความสามารถพิเศษต้องสุดจะบอกให้ว่าไปกดติดตามเพจงานรับนักเรียนไปกดกันซักกระทั่งสัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่โรงเรียนที่อยู่แม่สอดในสัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่สัพพะรับสมัครนักเรียนใหม่ ฮันแน่จะมาสมัครใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะคะ โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ม หนึ่ง และก็ม สี่ ค่ะ ใครนะคะที่ฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้แล้วไม่เข้าใจนะคะ สามารถพิมพ์ใน Facebook ได้ว่า งานรับนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคม จะมีข้อมูลต่างๆ นานาให้เราได้ดูกันเลยค่ะ หรือใครอยู่บริเวณนี้นะคะ อยากเข้ามาถามโดยตรงที่โรงเรียนเลย สามารถมากันได้ที่นี่เลยค่ะ ห้องวิชาการจะมีคุณครูใจดีเจ้าหน้าที่ใจดีนะคะ ให้ข้อมูลคุณอยู่ค่ะ ยังไงมาสมัครกันเยอะๆนะคะ โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จะได้มาเจอครูเทเท่สุดปังอลังการยูเวอร์ค่ะ มาสมัครกันเยอะนะคะเด็กๆ